อืม นี่ครับ มาออกทริปกับเวฟคันนี้แบบสุดเลยนะผมบิดร้อยสี่ห้ายังตาม ต้องบอกว่าโดดท้ายเลยนะ แรงจริงครับคันนี้ แรงจริงครับนี่ก็ผมโดดท้ายนะ ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่ห้านะยังโดดท้ายพี่เขาอยู่คันนี้ ลูกห้าสิบเจ็ด มีชักด้วยนะครับอันนี้ นี่มีวัดรอบด้วยนะครับ กันสะบัดทรงแมกนีเซียมอ่าแล้วก็ ไล่น็อตทอง โช้คหลังเป็นแกสซี่นะครับมี rebound สีสปริงเป็นสีออกส้มๆนะ คล้ายๆสีโอลินนะแล้วก็ ล้อเป็นโยโกสีทองนะครับเนี่ย ตุ้มปลายแฮนด์เป็นสเตนเลสทอง สตาร์ทมือนะครับอันนี้ วัดโวลต์วัดรอบมีนะครับทั้งสองอย่างเลย อันนี้ไล่ไล่น็อตเลสสีทองมานะครับตรงนี้ปั๊ม ส่วนข้างล่างก็จะเป็นจานเบรกหมดสีน้ำเงินตัดกับแดงนะเนี่ย ปั๊มล่างเป็น Brembo นะครับ อ่าเป็น Brembo ตัวนี้ อืม เบาะก็ใส่ตัวตาข่ายมาด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็บางโซ่นี่จะเป็นแบบบางโซ่เจาะนะครับ นี่นี่ตัวเครื่องมีกาบด้วยนะครับ เครื่องก็มีน็อตสีทองไล่มาด้วยนะครับเนี่ย ตะกร้าก็มีนะครับเนี่ย บูทสีทอง เออสายเบรกถักด้วยเนาะเนี่ย แล้วก็นี่ชุดหัวครับประมาณนี้ แล้วก็มีปากแต่ด้วยตรงเรือนนะครับ เป็นสีทอง ชึบ น็อตทองนะครับยึดตัวฝาไว้ อ่าแล้วก็มีตัวนี้เป็นฝาครอบวาล์วแล้วก็มีสาย ดักไอนะเรียกดักไอเนาะ สายระบายเออเขาเรียกว่าสายระบายแล้วกันเนาะ เป็นสายระบายไอนะครับตัวนี้ ตัวรถเป็นสีเทาเนาะ เทาเข้มๆตัดกับสีดำ มือลิงสีทองนะครับ มือลิงสีทอง ท่อเป็นของชันสปีดนะครับ น่าจะตรงสเปคลูกห้าเจ็ดเลยนะครับ เป็นท่อตรงสเปคลูกห้าเจ็ด เดี๋ยวเสียงท่อจะให้พี่เข้ามาสตาร์ทให้ฟังอีกทีนะครับ ตัวรถก็โดยรวมประมาณนี้ วิ่งดีเลยทีเดียวนะครับลูกห้าเจ็ดมีชัก อ่าไล่น็อตทองนะตรงแข้ง สวยๆเลย วิ่งดีจัด โอ้ลูกโตครับลูกโต สตาร์ทไม่ติด เอ้ย มันใช่หรือเปล่าห้าเจ็ดเนี่ย หกสิบบวกปะเนี่ย
แกะได้ครับแกะดูได้
<laughs> นี่ครับ วัดโวลต์ อันนี้เป็นวัดโวลต์
มันไม่ขึ้น
วัดรอบขึ้นไหมพี่
ไม่ขึ้นครับ
อ๋อ มันเสีย
เสียเนี่ย
อ๋อ มันเสียแล้ว
ใช่ครับ
เบิ้ลเบิ้ลนิดนึงได้ไหมพี่ โอ้โห เอาเรื่องเลย
ใช่
ใช่ ชาร์จสปีด
สุดยอดอยู่แล้ว
เสียงนุ่มดีเนาะ โอ้โห สุดยอด ขอบคุณครับพี่ นี่พี่ก๊อฟนะครับ พี่ก๊อฟ ครับ